เมตตาเอ็นดูช่องเล็กๆได้ทานด้วยนะคะนะ สวัสดีค่ะนะ สวัสดีนะคะสวัสดีจ้านะ เชิญได้เลยค่ะนะ เมตตาเอ็นดูช่องเล็กๆได้ทานด้วยจ้านะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะจ้านะ สวัสดีคุณพี่ เอ เอ็น เอ็น อี โอ นะคะสวัสดีค่ะนะ เมตตาด้วยนะจ้านะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะนะ ผู้ใจใจดีนะคะใจบุญทันใดเนาะนะจะเมตตานะคะเรียนเชิญได้เลยจ้านะ และเมตตาเอ็นดูช่องเล็กๆได้ทานด้วยนะคะนะ หนึ่งชุดสองชุดนะคะพ่อควานแม่ควานก็ดีใจนะคะ มากๆแล้วจ้านะ ผู้ใจใจดีใจบุญทันใดเนาะนะจะเมตตานะคะเรียนเชิญได้เลยจ้านะ
ด้วยนะคะ
สักนิดไว้สักหน่อยนะคะนะ คอมเมนต์ให้กำลังใจช่องเล็กๆได้ทานด้วยค่ะนะ สวัสดีค่ะนะ เมตตาเอ็นดูช่องเล็กๆได้ทานด้วยนะจ้าคุณพี่มาริยานะ ผ่านไปผ่านมานะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะนะ ดูดึกทุกวันเลยนะแม่แม่จ๋าเมตตาด้วยค่ะนะ ใจใจดีใจบุญท่านใดเนาะนะจะเมตตานะคะเรียนเชิญได้เลยจ้านะ ไว้สักนิดไว้สักหน่อยนะคะนะ คอมเมนต์ให้กำลังใจช่องเล็กๆได้ทานด้วยนะคะนะ ไว้สักนิดไว้สักหน่อยนะคะแม่จ้านะ พูดคุยทักทายได้นะคะ สวัสดีจ้านะ ขอบคุณค่ะแม่ปริมจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ปริมที่เมตตานะคะนะ ขอบคุณค่ะนะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปเป็นร้อยร้อยพันพันเท่าเลยนะคะคุณแม่จ้านะสาธุบุญด้วยนะคะขอให้คุณแม่นะคะคิดและหวังสิ่งใดสมใจปรารถนานะคะแม่จ้าขอบคุณที่เมตตานะคะนะ ขอบคุณค่ะนะ ดีใจมากๆเลยนะขอบคุณแม่จ๋ามากๆเลยนะคะนะ ขอบคุณค่ะนะ ค่ะยายโมขอให้โชคดีจ้านะ ขอให้โชคดีนะคะมาฝากคุณแม่ท่านได้เลยค่ะนะ ขอบคุณนะคะแม่จ้านะ สาธุบุญด้วยนะคะแม่นะ ขอบคุณที่เมตตานะคะเจ้า ค่ะฝากคุณแม่ท่านได้เลยจ้านะ ขอบคุณนะคะนะ ค่ะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณแม่ปริมนะคะคุณแม่ไปหรือยังเนาะนะ คุณแม่จ๋านะคุณแม่ไปหรือยังนะ ขอบคุณแม่จ๋ามากๆเลยจ้ายายโมฝากคุณแม่ท่านได้เลยจ้านะรอ นะคะคุณแม่คอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ไปทางไหนแล้วเนาะคุณแม่ แม่ไปไหนแล้วเนาะนะ แม่ป้อนสี่ร้อยคะแนนนะ เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะนะ อืม แม่ท่านได้เลยเด้อนะ เดี๋ยวรอ คุณแม่ ฝากโมเจโมเจจ้าโมเจนะคะรอคุณแม่แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอคุณแม่ ท่านนะคะคอมเมนต์ก่อนเนาะนะ
เองลบคอมเมนต์ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวลบคอมเมนต์ออกก่อน
อันนึง
ไม่ลบคอมเมนต์ช่องใบเฟิร์นเหรอ
เออ
ลบทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็เราไปฝากของเฟิร์น
เราไม่ได้ลบ
แล้วมันหายไปได้ไง
เขาบล็อกนะสิ
ฮะ
เขาบล็อกมั้ง
ไม่ปีนเข้าไหม
เออเขาน่าจะเขาน่าจะบล็อก
แล้วทำไมเห็นไลฟ์ เมื่อกี้มันก็ขึ้นอยู่มันหายไป ขึ้นแล้วแต่เมื่อกี้หาย
เหรอ
เออ ช่องใบเฟิร์น
เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บนึงเนาะนะคุณแม่
ยังไม่ได้กดวิ่งไปเลยมั้ง
สงสัยเธอยังไม่กดใช่ไหม
น่าจะกดข้อความสำเร็จแล้วแหละแต่ ไม่ได้กดให้มันไป
อืม
เบื่อ ยิ้มเลย
ค่ะนะโมเจโมเจนะฝากคุณแม่ท่านได้เลยค่ะนะ ค่ะนะเดี๋ยวรอก่อนค่ะนะคุณแม่คอมเมนต์มาก่อนเนาะนะคุณแม่จ้านะ สวัสดีจ้านะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะนะเมตตาเอ็นดูช่องเด็กๆได้ทานด้วยนะจ้านะ สักนิดไว้สักหน่อยนะคะนะ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคะแนนของคุณแม่ปริมเข้ามาแล้วนะคะนะค่ะขอบคุณแม่ปริมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนะ ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปเป็นร้อยร้อยพันพันเท่าเลยนะคะขอบคุณที่เมตตานะคะแม่จ้านะ สาธุบุญด้วยค่ะนะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพระครูประคำช้างนะ นะจงปกปักรักษานะคะคุณแม่นะ ค่ะค่ะแม่จ้านะขอบคุณแม่ปริมมากๆจ้านะ ค่ะเมตตายายโมด้วยนะคะน้ำฝนขอให้โชคดีจ้ายอดคะแนนเข้าแล้วค่ะแม่นะขอบคุณแม่จ้ามากๆเลยนะเดี๋ยวพิมพ์บอกพี่ก่อน ค่ะขอบคุณแม่ปริมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญจะได้จัดป้อน ผลไม้ของคุณแม่เลยนะคะนะ ขอให้นะคะท่านได้รับกลับคืนไปเป็นร้อยๆพันๆเท่าเลยนะคะนะ ขอบคุณแม่ปริมนะคะขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญจัดป้อนพร้อมกันเลยนะคะนะ ขอบคุณแม่ปริมขอบคุณคุณแม่นะคะท่านไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยค่ะนะ ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะขออนุญาตจัดป้อนพร้อมกันเลยนะคะแม่นะ เดี๋ยวแม่ขวัญพิมพ์ก่อนนะคะนะ ขอบคุณค่ะนะ ฝากคุณแม่ท่านได้เลยเด้อพี่น้องชาวช้างจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตเนาะนะ ค่ะนะ ฝากคุณแม่ท่านได้เลยเด้อนะ เดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตพิมพ์ขอบคุณแม่จ๋าก่อนนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณแม่ปริมขอบคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามเมตตาปิดร้านให้นะคะนะ ขอขอบคุณคุณแม่ปริมเมตตาสี่ร้อยคะแนนขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามเมตตาปิดร้านให้ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
อันครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้าน้องมีชายขอให้โชคดีเด้อทุกๆช่องนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตจัดป้อนพร้อมกันเลยนะคะนะ ขอบคุณแม่จ๋านะขอบคุณแม่ปริมนะคะขอบคุณนะคะอ่านะคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะนะคะ มากๆเลยนะคะนะ ขอบคุณนะคะนะเดี๋ยวแม่ควานจัดป้อนให้เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตเอาผลไม้นะคะใส่เพิ่มเติมนะคะ
มีนะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ทันได้ตะกร้านะคะ
ขออนุญาตนะคะจัดป้อนพร้อมกันเลยนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขออนุญาตนะคะ แม่ควานขออนุญาตจัดป้อนผลไม้นะคะนะคะให้คุณแม่ปริมแล้วก็คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะจัดป้อนพร้อมกันเลยนะคะขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะจ้ายายโมฝากคุณแม่ท่านได้เลยเด้อนะ ค่ะนะทุกๆช่องนะคะฝากคุณแม่ท่านได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะนะ ขอบคุณมากๆนะคะนะ อากาศเย็นมากๆเลยนะคะนะ ขออนุญาตจัดป้อนผลไม้คุณแม่ปริมแล้วก็คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามพร้อมกันเลยนะคะดีใจมากๆเลยได้ปิดร้านแล้วค่ะขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านได้รับกลับคืนไปเป็นร้อยๆเป็นพันเท่าเลยนะคะขอบพระคุณค่ะนะ ขอบคุณมากๆนะคะหนึ่งสองค่ะ สี่ค่ะนะ หกค่ะ เจ็ดแปดค่ะ นะคะสิบค่ะ สิบเอ็ดสิบสองค่ะ สิบสามสิบสี่ค่ะ สิบห้าสิบหกค่ะ แปดสิบแปดนะคะนะ แปดชุดนะคะขอบพระคุณค่ะนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะนะ พร้อมกันเลยนะคะค่ะฝากคุณแม่ท่านได้เลยนะคะนะ หนาวเย็นมากๆเลยใช่ค่ะนะเมตตายายโมด้วยนะคะน้องโฟนนะทุกๆช่องเนาะ ขอให้โชคดีจ้านะ ขอให้โชคดีนะคะนะ อากาศหนาวมากๆเลยนะคะจ้าฝนฝนน้องแอนรถถังยายโมนะ เมตตายายโมด้วยนะคะอยู่ใกล้ๆกาดฝนฝนนะ ขอให้โชคดีจ้านะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามกับคุณแม่ปริมนะคะขอบคุณค่ะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะกับนะคะคุณแม่ปริมนะคะคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะ ขอบคุณที่เมตตานะคะขอให้ท่านได้รับกลับคืนไปเป็นร้อยร้อยพันพันเท่าเลยนะธุรกิจการงานนะคะก้าวหน้าก้าวไกลนะเงินไหลกองทองไหลมาไม่ขาดสายนะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้านะ ฝนฝนขอให้โชคดีทุกๆช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆช่องเลยนะคะโมเจโมเจฝนฝนนะ ขอให้โชคดีจ้านะ ขอบคุณนะคะนะคุณพี่มากๆเลยนะคะนะ สาธุบุญด้วยนะคะนะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะคะขอให้ทุกๆช่องโชคดีเด้อนะ ค่ะนะเดี๋ยวแม่ขวัญค่ะโมเจโมเจขอให้โชคดีจ้านะเดี๋ยวเราไปป้อนน้องปุ๋ยต่อนะคะอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่ใจดีนะคะขอบคุณแม่ปริมนะคะ มากๆเลยนะ ขอให้เฮงขอให้ปังๆนะคะนะ โมเจโมเจฝากทางได้เลยจ้า ดีใจมากๆเลยนะจ้าบัวทองขอให้โชคดีจ้านะ โมเจโมเจทุกๆช่องนะ จ้าสวยๆก่อนนะ ขอบคุณค่ะนะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทางพระครูประคำช้างทรงปกปักรักษานะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยจ้านะ สาธุบุญด้วยนะคะนะค่ะนะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆช่องเลยนะ ขอให้ทุกๆช่องโชคดีนะคะนะ ค่ะเมตตาโมเจโมเจนะ เมตตานะคะนะปลายบัวทองด้วยนะคะนะ ขอให้โชคดีจ้านะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องเลยนะ ค่ะนะ ฝากยายโมด้วยนะคะนะอยู่ใกล้ๆกันค่ะนะ ฝากยายโมด้วยนะคะเป็นช่องเปิดใหม่จ้านะ ค่ะขอให้โชคดีนะคะยายโมนะจีเลินขอให้โชคดีจ้านะ ดีใจมากๆเลยนะคะนะ วันนี้ได้ปิดร้านแล้วนะคะขอบพระคุณนะคุณแม่ปริมนะคะขอบคุณพี่จ๋าใจดีนะคะมากๆเลยจ้านะ ท่านเมตตาเข้ามานะคะปิดร้านให้นะคะขอให้เฮงขอให้ปังๆนะคะเดินทางไปไหนมาไหนนะแคล้วคลาดปลอดภัยพระโคประคำช้างนะจงปกปักรักษานะคะขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณแม่ปริมขอบคุณคุณนะคะคุณพี่ คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่รัตดาขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตเอาต้นสับปะรดนะคะ ค่ะฝากยายโมด้วยนะคะนะช่องเปิดใหม่นะคะขอให้โชคดีจ้านะ ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องชาวช้างทุกทุกช่องเลยจ้านะ เป็นกำลังใจให้จ้าขอให้โชคดีทุกทุกช่องเลยนะ น้องปุ๋ยคุณยายขวัญนะคะได้ทานผลไม้ของพี่จ๋าครบ นะคะทั้งสองเชือกแล้วนะคะก็นะคะแม่ควานจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะโชคดีทุกๆท่านนะนอนหลับฝันดีนะคะคุณพี่นะสวัสดีค่ะนะบ๊ายบายน้องปุ๋ย บ๊ายบายจ้าก่อนลูก